โหห่างพักใหญ่แล้วเนี่ย นั่งไงนั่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 งไปก่อนนั่งไปก่อน นั่งไปก่อน นั่งไปนั่งไปนั่งไป เออ โอ้โหไปไหนมามันเนี่ย กูหาดูพักใหญ่แล้วเนี่ย นะไอ้ยอดชาย ไปไหนมา ไปไหนมาเนี่ย หืม ไปไหนมา ได้เวลาได้เวลาออก ไปไหนมา เมื่อไหนมา หืม มึงเดี๋ยวมึง ไงหอบเลยไงหอบเลย เฮ้ยเฮ้ยมานี่เนี่ยเฮ้ย นี่มานี่มานี่มานี่ ไว้มามานี่เนี่ย มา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 นี่มานี่มานี่มามามาอย่างงี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไป อย่างงี้นั่งลงนั่งลง เฮ้ยว่าไงว่าไง คืนนี้จะเห่าอีกไหม เอ้ย คืนนี้จะเห่าอีกไหม คืนนี้จะเห่าอีกไหม เห่าไหมคืนนี้ เห่าแล้วมาเกียมเลย เกียมได้เลยเกียมนะอยู่กับเมนนะถ้าเห่าคืนนี้ เดี๋ยว ได้ยินแว่วอะไรไม่ได้ เห่าทั้งคืน เดี๋ยวเกียมไปอยู่กับเมนนะมึงอะ เกียมมาทำใบพาสปอร์ตไป ไม่ต้องอยู่แล้วประเทศไทยมึงอยู่กับเมนนู่นหันหน้ามานี่ หันหน้าไหม เฮ้ย กลมกลมเดี๋ยวนะมึง